พุทธังชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตังเมปูเช มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคาจฉามิธัมมังสรณังคาจฉามิสังฆังสรณังคาจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคาจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคาจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคาจฉา มิ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย โยโทโสโมหจิตเตนะพุทธสมิงปาปะกะโตมยาขมัทเมกตังโทสังสาภปาปังวินาสันตุโยโทโสโมหจิตเตนะธัมมสมิงปาปะกะโตมยาขมัทเมกตังโทสังสาภปาปังวินาสันตุโยโทโสโมหจิตเตนะสังฆาสมิงปาปะกะโตมยาขมัทเมกตังโทสังสาภปาปังวินาสันตุ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเช มินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสาภโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธ ธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเช มิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนราคังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ